เป็นไง เท่หรือเปล่า
โอ้
เนี่ย
อ๋อนี่คือยึดยึดล่มเนาะ
ยึดได้ได้ได้ท่านผู้ชมเวลาเราจะนอนก็แบบนี้เลย
แบบไหนแบบไหน
โคตรสบายอ่ะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
เฮ้ย ทำอะไรวะเฮ้ย
อ๋อเช็คคลิปครับ
คลิปอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เพิ่งลงคลิปใหม่ปืนเห็นไหมไหม
โอเค
นี่ เห็นไหมโคตรเท่อะโคตรเท่อะ
โคตรเท่อะ
ดูจากชุดก่อนวันนี้อ่ะท่านผู้ชม
อืม โคตรสบายอ่ะ
นี่นี่นี่ วันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ใน อ่าอีกออฟฟิศหนึ่งนะครับโคตรสนุกเลย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ท่านผู้ชมวันนี้นะครับเปิดในธีมแบบออฟฟิศออฟฟิศอีกอีกที่หนึ่ง
อีกทีหนึ่งเนาะ
นะครับคนละเพจก็อยู่คนละที่นะครับอันนี้เป็นออฟฟิศเพจของน้องชายนะครับนี่ประมาณนี้ครับถ่ายรอบๆถ่ายรอบเป็นสตูดิโอถ่ายถ่ายรูปของเราอ่ะ
เออ
ท่านผู้ชม วันนี้ก็มีของเข้าใหม่นะครับไม่อยากพูดนานไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงนะครับก็คือเก้าอี้นะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย เก้าอี้เลยเหรอ
เป็นเก้าอี้ ของโอจิซัง
ถอดหน้ากากก่อนไหม
อ่ะถอดก็ได้ถอดก็ได้ครับ
อืม
โควิดน่าจะนอนแล้วมั้ง
อ่ะ นอน นอนได้แล้วเหรอฮะ
มาเห็นมาดูไม่อยากพูดนานนะครับท่านผู้ชมนะ
โอ้แกอย่างนี้เลยเหรอ
แกอย่างนี้เลยมาเดี๋ยวเปิดให้ดูเอาแม่งหมดทุกอย่างเอ๊ะอันนี้อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ยอะไร
สงสัยอ๋อ
กันกระแทกหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่ลืมลืมว่าสั่งอันนี้มาด้วย
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เดี๋ยวบอกอันนี้ก่อนนะครับ
อะไรอ่ะ
แผงละร้อยห้าสิบ
เฮ้ยอย่าขี้โม้นะ
แผงละร้อยห้าสิบ
จริงจัง
ซื้อไปสำหรับคนที่บอกว่า กูขอยืม stop line หน่อย
เฮ้ย
อ่าเพื่อนยืม stop line ถามว่าได้คืนไหมไม่
เจอประจำ
ใช่ไม่เคยได้คืนสักทียืมแล้วคือยืมครับท่านผู้ชมนะถ้าเราซื้อไปแบบนี้ไปห้อยไว้ที่ตัวขาล่มแบบนี้เราไปห้อยไว้เลย
อ่ะ
ห้าบาท
อ๋อ
มึงอยากได้มึงเอามาห้าบาทแล้วมึงดึงไป
เย็ดเค
นะครับท่านผู้ชมขายห้าบาทท่านผู้ชมยังเหลือกำไรเป็นกือเขาเรียกว่าเป็นกือนี่ดู
เย็ดเค โอ้โห ไปตกปลาแล้วยังได้เงินอีกเหรอ
นี่ ใช่ใช่มีมีมีหลายเบอร์ผมสั่งมานะครับพันแผงท่านผู้ชมมีแบบยาวเบอร์
เค
เอส แบบนี้นะครับ
แบบนี้เลยเนาะโอ้โหเล็บน่าเกลียดมาก
แบบนี้ เออไม่ได้ตัดนะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่ประมาณนี้นะครับแผงละร้อยห้าสิบแล้วก็มีทรง
ไม่ได้ตัดเนาะ โอ้
อ่านี่นี่อันนี้ทรงยาวใช่ไหม อันนี้นี่
นี้ทรง
นี่ใส่ได้ตั้งแต่เบอร์สิบห้าเบอร์สิบแล้วก็ เบอร์แปดเบอร์หกใส่ได้หมดนะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยแผงละร้อยห้าสิบ
อือหือ
มา เดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้ที่มันเพิ่งเข้ามา อย่างแรก
โอ้
ซี แซด
เอางี้เลยเหรอ
ใช่ อย่างที่สองจี้สาร
เย็ดเค มีอีกเหรอ
พี่สัน
อะไรอีก
มันมีกี่ตัววะ
อ้าว
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
สั่งมาเองนะเนี่ย เฮ้ย
พี่สันมาสองสีแต่ว่าคนละราคากันนะครับ อ๋ออันนี้อันนี้สีเงิน มาเดี๋ยวเปิดดูอีกก่อนมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
สั่งอะไรบ้างเนี่ยวันๆเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ ของเข้าทุกวันบอกเลย
เออ
ถ้าใครติดตามผมนะครับทำไมถึงลงคลิปทุกวันเพราะว่าของมันเข้าทุกวัน
ต้องรีบระบายนะไม่ไม่มีเงินใช้ตังค์นะเอ้ยไม่มีเงินใช้หนี้นะ
นี่เห็นไหม อันนี้มันมาพันแผงท่านผู้ชมมาพันแผง
เย้เช่
มีมีทุกลังมีทุกลังส่งมาแต่จีนครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าส่งมาแต่จีน
นี่พันพันแผงจริงเหรอพันแผงกี่โมงเนี่ย
หรือหรือว่ามันอยู่ อยู่หลังบ้านมีอีกสิบกว่าสิบเกือบยี่สิบลังนะครับท่านผู้ชมนะ
ใช่
แต่ว่าไม่รู้ว่าผมยกออกมามันจะมันจะโดนทุกลังหรือเปล่าว่ามันมีมันมีตัวเพราะว่ามันมาสามสามแบบผมสั่งเข้ามาสามแบบนะครับท่านผู้ชม เอ้ยน่าจะตัวนี้
อ่า
ขอให้ใช่ขอให้ได้ขอให้โดนโอมเพียงเนี่ย
อ่า ใช่ด้วย
มา มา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 เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่เอาอันนี้ไว้ก่อนนะครับแผงละร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม อ่ะ
แผงละร้อยห้าสิบ
ขั้นละกันขั้นละกัน นิดหนึ่งนิดหนึ่งแผงละร้อยห้าสิบมีสองทรงนะครับ
มีสองทรงเนาะ
มีเบอร์ S และเบอร์ M ตัวนี้เป็นเบอร์ M มันจะใหญ่ๆหน่อยอันนี้เบอร์ S เล็กเลยนะครับท่านผู้ชมฝากไว้ด้วย
นี่เบอร์ S เนาะโอเค
ร้อยห้าสิบบาทซื้อไปไว้ติดกล่องสำหรับพวกที่ไม่ชอบซื้อแม่งขายให้เลย
ขายเลยเรียบร้อย
เอาไปเป็นแผง ถ้าจะยืมเอามาห้าบาทมึงเอาไปเลย
ห้าบาทเรียบร้อย
อย่างนี้
แจ๋วมาก
อ่ะมาเก้าอี้ตัวแรกนะครับท่านผู้ชมนะเก้าอี้ตัวแรกอ่ะมันจะเป็นตัวนี้ที่ผมนำเข้ามานะครับ ชื่อว่ารุ่น C Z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 
C Z Z Z
ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่า
โอ้โห
เป็นเก้าอี้ที่ราคาไม่สูงนะครับท่านผู้ชมถือว่าน่าใช้มากๆนี่
เฮ้ย เฮ้ย งี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
โอ้โห เฮ้ย วัสดุมันดูแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
เป็นอลูมิเนียมนะครับท่านผู้ชมนะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก
เอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณร้อยโลคุณจะนั่งได้เหรอ
อ่าเหยียบให้ดู
เฮ้ย เฮ้ย อย่านะหักนะ เฮ้ย
ผมร้อยผมร้อยโลครับร้อยน่าจะร้อยสิบโลแล้วแหละดูดูดูจากคุณ
เฮ้ย โอ้โห
เป็นไง
เนี่ยได้คลิปตอนเข้าเข้าตอนเข้าคลิปแล้ว
ร้อยสิบโลเหยียบยังนิ่งๆอ่ะนิ่งๆอ่ะท่านผู้ชม
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอ
มาเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง
เท่
option นะครับ option ของเขานะครับจะมีโต๊ะแบบนี้ให้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีฝาตัวนี้ให้
ฝาอ๋อ พนักพิงเนาะ
นี่ อืม
อือหือโอ้
อืมเดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับสิ่งต่อมานะครับ ให้ถ้วยนะครับผสมเหยื่อ
กินข้าวได้ไหม
ได้ได้ได้ท่านผู้ชม
ได้เนาะ
เวลาหิวก็ข้างบนเป็นข้าวข้างข้างล่างเป็นแกงนะครับซุดแกงแล้วก็ตักข้าวใส่ปาก
อ๋อ เย็ดเข้
พามพาม <laughs> ช่วงนี้นะครับรีวิวสินค้าจะอิงตลกมาส่วนมากเห็นผู้ชมอ่า
เออ ซีเรียสกันเนาะ
ซีเรียสกันนะครับช่วงโควิดก็รักษาเนื้อรักษาตัว มันก็ มีทางออกนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็สักหน่อยวัคซีนก็มาแล้วแหละนะครับไม่ต้องเป็นกังวลก็เป็นกังวลได้นะครับแต่ว่า
อืม อย่าซีเรียสจนเกินไป
อย่าทำให้ชีวิตประจำวันมันรู้สึก
หม่นหมอง
แบบหม่นหมองนะครับท่านผู้ชมสนุกบ้างนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่บ้านหาตกปลาดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะอย่าอยู่ในแหล่งที่มันสุ่มเสี่ยงนะครับก็สามารถทำให้ท่านผู้ชมมีชีวิตรอดไว้ตกปลาในอนาคตได้นะครับ
อืม เย้เย้
สุดยอดสุดยอด
วลีเด็ดว่ะสองพันสิบเก้าเลยเนี่ย
รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยอ้วนนะครับหุ่น smart นะครับผม
สมาร์ท
one pack one pack ท่านผู้ชม
สมาร์ทเกิน
ช่วงนี้ก็ทำงานดึกนะครับนอนก็ดึกนะครับเพราะฉะนั้นแดกยับเลย
อืม อืมกินกินก็ดึกอือหือแดกยับเลยใช่ไหม
มา
เอ้ยอะไรเนี่ย
สิ่งที่แบบแถมมาเอาเรารีวิวแบบแบบนี้เลยแบบรั่วๆไปเลย
โอ้โห
นะครับ อันนี้ก็ตีนเป็ดนะครับ แล้วก็อันนี้จุดยึดที่วางคันนะครับท่านผู้ชมนะ
อ๋อ อ๋อ
นี่
แถมมาให้เลยเหรอ
แถมมาให้แบบนี้นะแบบนี้นะดูนะตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับนี่เปิดตัวนี้ออกนะครับท่านผู้ชม
โอเค
จุดยึดที่วางคัน
อืม
ตัวนี้นะครับติดสูง เท่าไหร่ก็ดีนะครับนี่เออจะอยู่นี่อ่านี่
อ๋อจะวางคันได้เนาะ
อันนี้อันนี้ผมถนัดซ้ายนะครับถ้าคนถนัดขวาก็ไปจับอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เลื่อนตัวนี้มาฝั่งนี้เพราะว่ามืออีกข้างหนึ่งเราไว้ใช้ปั้นเหยื่อนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ
นี่ตัวนี้ปรับระดับสูงต่ำปรับหมุนตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม
ปรับได้เนาะ
โอเคมาส่วนตีนเป็ดก็นี่ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับท่านผู้ชมนะแข็งแรงวัสดุก็ แต่ไออลูมิเนียมอ่ะหนาๆครับท่านผู้ชมร้อยโลผมขึ้นยืนให้ดูแล้ว
อุปกรณ์ครบมือเลยนี่หว่า
วิธีใส่นะครับท่านผู้ชมก่อนครบมือนี่สวมแบบนี้
อ๋อแบบนี้เลย
ขันเข้าไป นี่
อืม ก็เป็นตีนเป็ดได้แล้ว
นี่ จะทำให้ดู อ่าทำให้ดูเลยผมจะทำอย่างเร็วนะผมไม่ได้ดีดนะครับท่านผู้ชมนะ
อ่า
ดูจากสภาพนี่ครับไปรุ่นเบาหวานครับท่านผู้ชม
แล้วรุ่นปลาหวานปลาหวาน
เบาหวานเบาหวานด้วย
อ๋อปลาหวานใช่ไหม
<laughs> เบาหวานกับชเวดากองเขาไปแล้ว
อืมเอาไปแล้วใช่ไหมนั่งสี่คนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับผมถ้าไม่หักนะ
อ๋อ
<laughs> นี่
อืมเสียง อืม
นี่ท่านผู้ชมก็ถือว่าสุดยอดอันนี้ก็วัดอย่างนี้ ถ้าคันใหญ่นะ ปุ๊บอย่างนี้ถ้าคันเล็กก็อย่างนี้เลยปุ๊บ ปุ๊บไม่งั้นก็
อ่าอย่างนี้ได้เลย
ซ้ายขวาเวลาใส่เหยื่อก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ
ปั๊บ
อ๋อเหมือนจะบ้าแล้วเนี่ย
นะครับ แปดร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ย จริงเหรอ
แปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ถึงพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับนะครับคนที่นะครับอยากได้ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมไม่มี ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเหมาะมากๆผมบอกเลยว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ต้องการเก้าอี้ไว้ใช้นะครับผมสำหรับแบบว่า
เฮ้ย
ไปตกแบบไม่ไม่อยากโคกหนักอะ ระหว่างจี้สันกับไอ้ตัวนี้ตัวนี้เบากว่าเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้ตัวจี้สันจะหนักขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันจะมีแบบพนักพิงข้างหลังแล้วก็เป็นแบบ option ขึ้นมานิดนึงเปิดราคาไปที่แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
เย้แค่ โอ้โหได้แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ตัวนี้ไว้ลองนะครับบางทีเราเป็นพื้นซีเมนต์นะครับเราก็ใส่ตัวยางตัวนี้เข้าไปนะครับ
โอ้โห อ๋อ
ขาสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับบางทีข้างฝั่งข้างหลังมันสูงกว่าเราก็ปรับตัวนี้ขึ้นนะครับเอาตัวนี้
อ๋อปรับได้เนาะ
ลงไป ใช่ มา
ตัวต่อไปเลย
ตัวต่อไป ท่านผู้ชม
อันนี้เป็นของ
อ่า ตัวนี้เป็นจีสานนะครับ
จีสัน
จีซานนะครับ
แบรนด์นี้เรื่องลือ
ตัวนี้ก็ถือว่าผมเคยขายมาครั้งหนึ่งแล้ว เป็นตัวที่น่าใช้นะผมว่านะครับเพราะว่ามันมีพนักพิงไง สายนอนบ่อนะครับสายนอนบ่อ
สายนอนบ่อ อ๋อ
ธนากรนอนบ่อเคยได้ยินไหม
ไม่ตกปลาใช่ไหม
อ่านอน
เอ้ยตัวนี้ผมว่าน่าจะสบายนะ
นี่ไหมมันมีพนักพิง
อ๋อเออว่ะ
เวลาแบบว่าปลาไม่แดกก็นอนนะ
เฮ้ย เฮ้ยมันดูมันดูเท่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันดูแบบ
ดูดูเท่มากอ่ะ
นิดหน่อยอะรายละเอียดนิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่ามันดูดีอะมันดูดีขึ้นอะง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ เออ
นี่ สามารถแบบนี้ได้นะครับนั่งแล้วก็นอนเลย
นอนเลยใช่ไหม อ่าปุ๊บแล้วก็หลับอ่า
หลับนะครับบ้านช่องไม่ยอมนอนกันเลยเชียวนะครับนอนบ่อกันนะ
ปลากิน อืมอืม อืม
ธนกรนอนบ่อเคยได้ยินปะ
ปลาดึงเบ็ดตกน้ำก็ไม่รู้นะครับผม
อ่าไม่รู้ครับผมนอน มาเดี๋ยวปรับขึ้นให้ดูนี่ไง
อ๋อปรับตรงนี้เนาะ
มันสามารถนอนได้อะเอาง่ายๆมันนอนได้อะ
นอน
เขาเรียกว่าพระราชา
แล้วไอ้นี่นอนสี่คนเหมือนกันนะได้ไหม
เออได้ครับผมนะ
อืม
ก็
แต่อันนี้เป็นนอนเนาะ
บ่อไหนที่มีน้องๆ พี อาร์ ก็นั่งเลยสี่คนสบาย
อืมเย็ดเย่ นั่งสี่คนเลย
ถูกต้องนี่มีหวยด้วย
อืม ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้ววันนี้
พอดีกลับบ้านมาเมียสอบถาม
อืม
มึงไปไหนมา
ก็ไปตกปลาไง
ไปตกปลาครับไปตกปลา
เออไปตกปลา
กูไปตกปลา
เออคิดอะไรมาก
เออกูไปตกปลา
นั่งได้เลย
เออก็กูไปตกปลา
เออ
<laughs> สนุกสนานครับท่านผู้ชมไม่อยากให้ท่านผู้ชมซีเรียสครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนผมว่าแหละ
โอ้
โควิดมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับแต่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับป้องกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็คือก็ไปตกปลาดีกว่านะครับไม่ต้องเจอใครนะครับท่านผู้ชมนะ
อืม
อ่าแล้วก็ ไม่ไม่ได้ไปนั่งใกล้ใครเพราะว่าเอ่อเขาก็ไม่อยากให้เราไปนั่งใกล้เพราะว่าเรากลัวเขาไอ้กลัวเราไปแย่งปลานะครับ
เออ เออแย่งปลาเนาะ
เออมันก็ไม่อยากให้เราไปนั่งใกล้เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้เป็นคติอยู่แล้ว
<laughs>
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับโควิด
ทิ้งทิ้งทิ้งเก่งทิ้งเก่งนะครับ
อืมกินเก่งนะครับผม อ๋อ นี่ก็มีตัวเสียบไอ้ที่วางคัน
ใช่ใช่ใช่อืม
อืม
กางเกงกูเนี่ยสุดยอด
เฮ้ยระวังหำโผล่นะเว้ย
ไม่มีหำครับช่วงนี้พุงบังหมดแล้ว
อ๋อ มันหดเข้าไป
หำน้อยนะครับท่านผู้ชมนะก็เลยไม่อายนะครับ เพราะว่าไม่มี
เฟซบุ๊กจะแบนกูไหมเนี่ย
<laughs>
นี่ อ๋อ เหมือนกันเลย
สู้ สู้หัวหน้าเผ่าไม่ได้ครับดีเจภูมิหำโต่งนะครับหำใหญ่นะครับ
อืม ถ้ามีโอกาสจะไป collab ไหม
อยากอยากไปคอแหลกครับดีเจภูมิครับผม
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวให้ผมดังกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปหาเอง
อืมเขาเอ้ย เดี๋ยวเขาตกปลาทะเลนะ เราตกปลาคลองแถวบ้าน
ของเราตกปลาของขี้ตม
เออคลองขี้ตมครับผม
นี่นี่มีกระเป๋าด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ทุ่นใส่พวกอุปกรณ์ซองบงซองเบ็ดได้หมดนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าว่าเขาแถมให้เหรอ
แถมให้นี่ไงเห็นไหมตัวนี้กันน้ำได้ด้วยนะครับฝนตกฝนตกก็ไม่ต้องกลัว
เย็ดเค ซื้อ ซื้อเก้าอี้แถมกระเป๋า
ใช่นี่ไงวิธีใส่นะครับ
อ๋อ
มาดูมาดู
เวลาฝนตกฝนตกใส่ธงโลโทโทโททุยโทรศัพท์โทรศัพท์นี่คือได้ใช่ไหม
อ่าเปียกครับได้ครับเปียกเปียกนะ
เอา ได้บอกว่ากันน้ำ
เอา กันน้ำกันน้ำออก
อ๋อ กันน้ำออก โอ้โห
นี่ ท่านผู้ชม
แบบนี้เลย
นี่เห็นไหมถ่ายทีถ่ายที
อื้อหือ โอเค
นี่ไง
โคตรสวยว่ะ
ใส่ไงวะใส่ไม่เป็น เออประมาณเนี้ยท่านผู้ชมแต่ว่าพวกเนี้ยมันก็ได้ใส่ตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละสักพักหนึ่งก็ได้อ่าติดไว้แบบนี้เลยเวลาเก็บใส่กระเป๋าก็ไม่เกะกะแล้วท่านผู้ชม
อ๋อมันมันสามารถเก็บแบบนี้ได้เลย
มันพับแบบพับหัวเก้าอี้มาปกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็พับเข้ามาตัวนี้ก็งอลงแบบนี้เข้าในกระเป๋าได้เลยเพราะว่ากระเป๋าเราใบใหญ่มากนะครับ
อ๋อ ใบใหญ่มาก
ผมสามารถเข้าไปได้อะท่านผู้ชม
อ่า เอาอีกแล้ว อ่าเล่นไป
ดูดิ
อ่า
เท่ไหมอ่ะ
เล่นไป เออ
นี่ ผมยังเข้าไปได้ครึ่งตัวท่านผู้ชม
เออ แจ๋วอยู่
ตัวนี้นะครับให้อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับท่านผู้ชมนะ
accessory
ใช่เป็น อุปกรณ์ไม่ใช่ไก่กาละเล่นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าสุดยอดนะครับ มาแล้วแกะให้ดู
น่าจะเหมือนตัวนั้นไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใช่ไหม
ก็คืออุปกรณ์เสริมมันจะเพิ่มขึ้นมาคือจะมี จุดยึดเพิ่มขึ้นมาให้อีกนะครับก็ถือว่าเป็น option ที่มัน professional ขึ้นมานะครับผมก็คือแบบคู่ต่อสู้มองเห็นก็แบบว้าวออร่าพุ่งอ่ะออร่าพุ่งอ่ะเออ
Professional อืม กลับบ้านดีกว่าไม่สู้แล้ว
ปลาไม่แดกก็ไม่เป็นไรนะครับขออุปกรณ์ครบไปก่อน
เออ อ๋อ ขอขิงไว้ก่อน ขิงไว้ก่อน ขิงไว้ก่อน
<laughs> กูต้องเก่งอ่ะ
เออ
<laughs> นี่ ยึดล่มได้นะครับท่านผู้ชมนะ มีที่ระวังเรานะครับชิงหลิว
เราชิงหลิว
แล้วก็
โอ้โห เฮ้ยทำไมมัน
อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ทำไมให้มาเยอะจังวะ
เยอะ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 จริงครับ มาลองกองแกงงองแงงงองแงงในหัวใจเธอ
ในชีวิตเปล่า
นี่ อันนี้ค่อนข้างที่จะรีวิวให้ดูเลยนะครับ
อื้อหือ
ก็คือท่านผู้ชมได้ไปก็ไม่ต้องไปหาว่าไอ้เหี้ยแม่งอันนี้ยึดตรงไหนวะไม่เห็นใครจะบอกมาเลยก็ธนากรเดี๋ยวบอกเองนะครับท่านผู้ชม
เออ เดี๋ยวบอกเอง โอเค
ครับผม เรื่องยากๆเราขอทำให้ท่านผู้ชมดีกว่านะครับผม
อืมเรื่องง่ายๆให้คนอื่นทำ
เออเรื่องง่ายทำเลย
เออ
นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็คือปรับสูงต่ำนะครับเลื่อนตรงไหนหนึ่งสองสาม เฮ้ยเป็นไงท่านผู้ชม
โอ้โหถ้าจะสบายขนาดนี้นะ
นี่ คนมันเยี่ยมนะครับท่านผู้ชมนะก็คือซื้อไปเนี่ยโหยบอกเลยท่านผู้ชมนะ
อื้อหือ อื้อหือ
มองกันทั้งบ่อครับ
เออ
จริงดูดิมาดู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 จุดยึดมาดูจุดยึด นี่ เป็นไง เท่หรือเปล่า
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อนี่คือยึดยึดร่มเนาะ
ยึดได้ได้ได้ท่านผู้ชมเวลาเราจะนอนก็แบบนี้เลย
โอ้โห แบบไหนแบบไหน
โคตรสบายอ่ะ
โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
แบบกอดร่มนอน
นอนแล้วจะมาบ่อตกปลาทำไมเนี่ย
เอามานอนบ่อนะธนากรนอนบ่อเคยได้ยินหรือเปล่า
อ่า นอนบ่อ เออ
ท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอจุดยึดเนี่ยให้มาสองอันก็คือ ข้างหนึ่งใส่ที่กระชังปลานะครับ
อ่า
อ่าเอาที่กระชังปลาเสียบเข้าตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกนะครับแล้วก็ที่กระชังปลาจะอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราตกได้เราก็ปลดใส่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าอีกข้างหนึ่งผมถนัดข้างซ้ายนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้มาใส่นะครับ
อ่า อ๋อนี่ใส่เอ่อที่วางคันเนาะ
ใส่ก็ใส่ปกติเลย ใช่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 ตัวนี้ใส่ที่วางคันนะครับท่านผู้ชมนะครบจริงๆนะครับตัวนี้นะครับครบจริงๆนะครับเดี๋ยวเปิดราคาให้ดู
อ๋อ
ครบมากๆครบไม่รู้ว่าจะครบไปไหนแล้วนะครับผมครบแล้วห้ามเลิกนะครับท่านผู้ชมนะ
อืม เย็ดเย่
คำคมคำคม
คำคมเมื่อห้าปีที่แล้ว
นะครับ <laughs> กูก็สมัยเล็กโทสเปกอ่ะรู้จักปะ
อืมไฮไฟไหม
เออให้ไฟแบบผมทองลากไซหน่อยๆเนี่ยโอ้
ยุคไฮไฟ อือหือสุดยอด
ผู้สาวเนี่ยโอ้ยคักขนาดวะ
เออจะว่าทำไม
<laughs> สมัยไฮไฟรู้จักปะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเปิดราคาเปิดราคาดีกว่านะครับพูดมามากแล้วเดี๋ยวดูก่อน
เปิดราคา
นะครับตัวนี้นะครับโอจิซังรุ่นนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
เฮ้ยจริงเหรอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทดูนี่ได้จุดยึดล่มแต่ว่าล่มล่มต้องซื้อแยกนะครับท่านผู้ชมนะไอตัวนี้ต้องซื้อแยกนะครับไม่มีแถมนะครับนี่เห็นไหม
เฮ้ ย
ยึดได้เราก็สะดวกสบายอ่ะท่านผู้ชมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่องนิดหน่อยร่มของอะไร
ล่มของอ่า
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอเดี๋ยวนะซอง
จีสันจีสันจีสันยี่ห้อเดียวกัน
เฮ้ย ยี่ห้อเดียวกันเลยเหรอเอาเอาสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
อ่าล่มล่ม ล่มหนึ่งพันสามร้อยบาท
เย้เค
อ่าถ้าจะซื้อแยกนะได้แบบนี้เลยหรือว่าจะเอาแบบเป็นยกชุดไปเลย
ได้แบบนี้เลยอืม เอาเป็นยกชุดเลยเนาะ
ใช่แล้วก็ไอตัวเนี้ยนะครับเป็นสแตนเลสนะท่านผู้ชมมาดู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 รอยเชื่อมเขาแม่งแข็งแรงมากๆสแตนเลสนะเนี่ย
เฮ้ยนึกว่าไอ้เหล็กกองแกงธรรมดา
ใช่สแตนเลสนะสแตนเลสนะครับ
เหล็ก เหล็กสแตนเลสเหรอวะ
มาดูมาดูรอยชงรอยเชื่อมเขา อันนี้เลสนะครับไม่ใช่อลูนะสแตนเลสเลยนะเนี่ย
เอเค
ดูดูดู ดูดู ไม่ดังเว้ยเอาอะไรวะ
เอาอะไรมาเคาะ
เอาอะไรวะ นี่นี่
โอ้โหดูแค่ดูตาเปล่าก็รู้แล้วว่าสแตนเลส
สแตนเลสสแตนเลสหนาด้วยหนาด้วยมันหนัก แต่ว่าเก้าอี้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับเพราะว่านะครับทำไมรู้ไหมท่านผู้ชม มันมีความหนาของสแตนเลสนะครับมันหนักแต่ว่าโคตรจะแข็งแรงเลย
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
เอาไปเลย
มีตีนเป็ดอะไรให้ครบนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ให้ดูมันจะเป็นเหมือนตัวเนี้ย
โอ้ อ่า
อ่ามีแถมให้อยู่ในนี้ละ
แล้วแต่จะชอบกันเลย
ใช่มาเดี๋ยวแกะให้ดูอีกสีหนึ่ง
อ่า
สีนี้จะแพงขึ้นมาเพราะว่ามันมีค่าทำสี
เยสเค
มันมีค่าทำสีอ้าวอย่ายกล้อแล้วเว้ย
อืม
เก้าอี้ยกล้อ
โอ้โห นึกว่ายานอวกาศ
ใช่ เห็นไหม
นี่สีอะไรวะ
สีดำ
โอ้โห
ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ
เอ้ยมันก็ตัวเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ว่าตัวนี้เป็นทำสีมาไง
ทำสีมาอ๋อ
มันก็เลยแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
อือหือมีค่าทำสีด้วย
ทุกอย่างนั้นใช่ใช่แต่ว่าพวก ตามตะเข็บรอยต่อนี่เห็นไหม มันจะทำมาคนละสีอ่ะตัวนี้จะดูแบบเท่เท่เออเท่
อ๋อ อันนี้จะดูแบบมีมิติมากกว่า
นะครับ
โอ้โห นี่เราตกนี่เราตกปลากันเหรอ
ทุกอย่าง อันนี้เขาเรียกว่านะครับผมตกปลาแบบราชานะครับท่านผู้ชมนะใช่เพราะว่าแม่งโคตรสบาย
ราชา เออ
<laughs> มานี่ก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าตัวนั้นผมจัดเต็มให้ละ
อืมอ๋อมีเหมือนกันเลย
นี่ก็จะประมาณนี้เหมือนกันเหมือนกันแล้วก็เราก็พ่วงนะครับ
อ๋อ แสดงว่าอุปกรณ์ในกล่องเหมือนกันเลย
ใช่ตัวเดียวกันครบกัน
แต่ว่าคนละสีเฉยเนาะ
ใช่ตัวนี้เป็นถ้วยแดง
เย็ดที่เอ้ยเหมือนตัว limited เปล่า เหมือนตัว limited เออใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นตัวเพิ่มเงินนิดหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่มเงินนิดหน่อย
จะได้แปลกเพื่อนหน่อยนึง
เออ
นี่แต่ว่า
อืม
ถุงกระเป๋าก็นี่เหมือนกันนะครับมีช่องใหญ่ช่องหนึ่งนะครับผมเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็อันนี้มีช่องหน้านะครับท่านผู้ชมใส่พวกกล่องทุงกล่องทุ่นได้หมด
เข้าไปอยู่ได้เลย เฮ้ยเล็กๆเล็กๆนี้ เล็กๆนี้ซ่อนเมียน้อยได้เลยนะ
อ่าได้ได้ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองลองดูว่าผมจะใส่ได้ไหมนะ
ได้เนาะ เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่าเอาอีกแล้วอ่าไปเลยอ่า โอเคอ่าแล้วแต่เลย
ใส่ใส่ได้ครึ่งตัวครับท่านผู้ชมนะ
อืม
ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าตัวผมนะครับผมใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับ
อืม เย่เย่
<laughs> มาท่านผู้ชม พวกจุดยงจุดยึดก็ให้มาเหมือนกันแต่ว่าคนละสีอีกแหละ
เหมือนกัน คนละสี
น่าน่าจะเป็นเขาทำให้แบบแตกต่าง limited แล้วแหละ
อื ม
มา เปิดให้ดูนะครับ
มันถุงอะไร
เอาทำไมแกะยากอย่างเลยไหม อ่ะท่านผู้ผลิตครับ
อืม
ครั้งหน้าให้ท่านทำแบบแกะง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ
เออ ผม ผมแกะไม่ได้เนาะ
แกะไม่ได้นะครับผมเล็บไม่มีนะครับผม
นี่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย จุดนี้ยึดตัวนี้เท่ว่ะเห็นไหมมันจะมีตัวรองเฮ้ยตัวนี้ไม่มีว่ะมาดูมาดู
ไหนไหน
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นี่โอ้ว่าอยู่ทำไมมันแพงกว่ากัน
อ๋อ มันไม่มี แสดงว่ามีจุดแตกต่างอยู่
นี่นี่นี่มันมีมันมีแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ
เออ
นี่ จุดยึดหน้าก็เหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าในในตำแหน่งตัวหมุนคนละสี คนละสีคนละสี
ที่ โคตรเท่ว่ะเฮ้ย
นี่เดี๋ยวลื้อให้ดูเดี๋ยวลื้อให้ดู
กูว่าชอบลื้อหรือเปล่า
นี่ ครับธนากรชอบลือ
เย้เย้
เป็นหมดทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืม
อ่ะก็แตกต่างกันแค่นี้แล้วก็สีนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับแต่ว่า อ่าต่างกันตรงไหนวะ
อืม
อ๋อนี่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 ท่านผู้ชม ตัวนี้เชื่อมตัวนี้เชื่อม
อ๋อขาเป็น อ่า
แต่ว่าตัวนี้เป็นหมุดนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหมุดสแตนเลสนะครับแล้วก็
แล้วก็ขาเป็นสีดำด้วย
ขาสีดำนะครับท่านผู้ชม
เออเฮ้ยแตกต่างแตกต่าง
ทุกอย่างทุกอย่างเหมือนกันไหม ก็ทุกอย่างเอ้ยเกือบจะเหมือนว่ะ
เกือบจะเหมือน
เกือบจะเหมือนนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับต่างกันนิดหน่อยตัวนี้จะอยู่ที่
นิดหน่อยนิดหน่อย
หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่างกันเก้าสิบบาท
เฮ้ยงั้นผมเอาตัวนี้ดีกว่า
ไม่รู้แล้วแต่มึงชอบอ่ะอืมถ้าเป็นกูนะกูเอากูเอาตัวตัวสแตนเลส
น่า อ่าทำไม
อ่ามันจะดูวิบวับแต่ว่าบางคนเขาสาย
อ๋อ
dark ไงเหมือนผมอ่ะครับใช่เว็บหนังโป๊เว็บไหนเอ่อ่ถามผมได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ
อ๋อสาย dark เนาะ เย่เย ไม่ต้องซื้อกันเบ็ดกันละทักมาถามเว็บหนังโป
นะครับผมสาย dark สาย dark สาย dark ท่านผู้ชมนะผู้ชายต้องมีบ้างนะครับท่านผู้ชมนะผู้ชายไม่ดูแบบหนังโป๊ก็เท่ากับผู้ชายไม่มีกระปั้นนะครับท่านผู้ชมนะ
เย่เย่ ชกไม่ได้
ชกไม่ได้นะครับ <laughs> นี่
เย็ดเค
ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าแตกต่างที่สีนะครับตัวนี้ก็ฝา ฝาแดงนะครับถาดดำ
อืม
แล้วก็เฮ้ยตัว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 นี้เป็นแบบนี้ว่ะตัวนี้เป็น
ใหญ่ๆไหม
เออตัวนี้ตัวนี้เป็นใหญ่ๆว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมผมเคยไปตกปลาไอ้ใช้ตัวนี้แหละแต่ว่าผมลืมว่าตรงเนี้ยมันเป็นแม่เหล็ก
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กสามารถ
บางคนไม่รู้อ่ะ
สามารถดูดดูดดูดไอ้
อ่าดูดอ่าตะขอเบ็ด
ตะขอเบ็ดนะครับบางทีท่านผู้ชม
เราวางอ่ะเนาะ
ดึงดึงดึงชิงหลิวมานะครับแล้วก็ดวงเบ็ดมาแปะตรงนี้เลยมันจะไม่ล่วงลงหล่นลงไปพันกับหญ้านะครับท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้หนึ่งพัน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เออโคตรดี เฮ้ย
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
โอ้โห
ตัวนี้หนึ่งพัน
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทตัวนี้
ตัวนี้
แปดร้อยเก้าสิบบาท
มีสามตัวเลยครับซูมให้ดู
ทุกอย่างมีกระเป๋าใส่ให้หมด ทุกอย่างมีกระเป๋าใส่ให้หมด ไม่ดีไม่เอามาขาย
อืม
ผมคัดทุกอย่างจริงๆผมคัดทุกอย่างจริงๆดูจากข้อตรงข้อต่อนะครับแข็งแรงทนทานจริงๆนะครับพลาสติก เอ บี เอส นะครับท่านผู้ชมนะร้อยโลร้อยยี่สิบโลนั่งได้นะครับผมขึ้นยืนให้ดูแล้ว ขึ้นยืนตัวราคาถูกให้ดูด้วยนะครับสามารถ
อืม เออคอแห้ง
ขมคอขมคอขมคอเดี๋ยวสักหน่อยกินเบียร์
อืม
ทดสอบตัวถูกที่สุดให้ดูแล้วตัวถูกที่สุดก็รับน้ำหนักได้แล้วพวกนี้ล่ะ ผมบอกเลยว่าได้เยอะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ
เฮ้ย อืม
นั่งนั่งไปเถอะนะครับท่านผู้ชมนะยังไงก็ไม่หักหรอกเพราะว่าผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับท่านผู้ชมผมร้อยยี่สิบโลขึ้นประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแจ๋วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะถ้าไม่ดีธนากรไม่เอามาขายนะครับเพราะว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมนำเข้ามาขายก็คือสิ่งที่ผมคัดมาแล้วนะครับฝากติดตามผลงานผมไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากท่านบริษัทน้องใหม่ด้วยนะครับหจก.ธนากรฟิชชิ่งนะครับท่านผู้ชมนะ
เย่เย่
สักหน่อยน่าจะมีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ
อือหือ